ไทยเร่งจัดทำแผนเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีสหรัฐให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ระหว่างที่การเจรจาภาษีสหรัฐยังไม่ได้ข้อสรุป
นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันให้ความสำคัญเรื่องการเจรจาภาษีกับสหรัฐซึ่งถือเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะกระทบกับทั้งระบบส่วนความคืบหน้าการเจรจาล่าสุดไทยได้ส่งข้อเสนอใหม่ให้กับสหรัฐแล้วซึ่งรายละเอียดยังไม่สามารถเปิดเผยได้ขณะเดียวกันจะเร่งผลักดันการเจรจาภาษีร่วมกับกระทรวงการคลังให้เป็นไปตามกฎหมายและมีแนวทางเยียวยาผู้ประกอบการอย่างเป็นรูปธรรมโดยกระทรวงพาณิชย์จะเร่งจัดทำแผนเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีสหรัฐให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด
ผมมองอย่างนี้นะฮะคือเราต้องมองข้ามการเจรจาละเราจะทำอะไรจะเยียวยาผู้ประกอบการตรงนี้ต่างหากที่มีความสำคัญอันนี้กำลังให้ไปทำกรณีต่างๆแต่เราต้องดูแลคนไทยของเราอย่างเต็มที่แล้วก็คุยกับท่านปลัดว่าสิ่งที่สำคัญคือการมี KPI ให้กับทูตของเราที่อยู่ในแต่ละประเทศเนี่ยท่านต้องมี KPI ที่สำคัญคือหาตลาดใหม่เขาสนใจเรื่องอะไรต้องส่งมาบ้านให้ผมด่วน
ด้านนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าไทยได้ยื่นข้อเสนอฉบับปรับปรุงใหม่ต่อสหรัฐอย่างเป็นทางการส่วนจะพิจารณาทันกรอบที่สหรัฐกำหนดในการจัดเก็บภาษีวันที่ 9 กรกฎาคมนี้หรือไม่ยังไม่สามารถตอบได้แต่คาดว่าจะใช้เวลาไม่กี่วันโดยเชื่อว่าทุกอย่างยังสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ส่วนไทยจะดำเนินการเช่นเดียวกับเวียดนามที่มีการลดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเหลือ0% หรือไม่นั้นต้องพิจารณาว่าสหรัฐต้องการสินค้าใดจากไทยและไทยซื้อสินค้าใดจากสหรัฐโดยต้องดูแลผู้ผลิตของไทยด้วย
เสร็จไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ก็อยู่บนหลักเกณฑ์เดิมนะครับ ที่เราเคยยื่นเพียงแต่ว่าเมื่อครั้งที่เราไปเนี่ยไม่ได้ถึงกับว่าต้องแก้ไขต้องยื่นเพิ่มอะไรนะก็เราไปฟังความเห็นเขาว่ามีรายการไหนไหมที่เขาสนใจเป็นพิเศษ เราก็เอากลับมาดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ปรับปรุงที่เราคิดว่าเราทำได้ แล้วก็ส่งไปใหม่
ขณะที่นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวเพิ่มเติมว่าข้อเสนอฉบับใหม่ของไทยมีรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นทางด้านการเปิดตลาดสำหรับสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมจากสหรัฐและการเพิ่มการจัดซื้อพลังงานและเครื่องบินจากบริษัทของสหรัฐโดยในส่วนของการเปิดตลาดไทยเน้นสินค้าในกลุ่มที่ยังขาดแคลนหรือผลิตไม่ได้ในประเทศเพื่อไม่ให้กระทบต่อเกษตรกรและผู้ประกอบการไทยพร้อมเสนอการลดอุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีและปรับปรุงกระบวนการที่เกี่ยวข้องเพื่อเพิ่มความคล่องตัวทางการค้าและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันเน้นผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าทวิภาคีระหว่างสองประเทศและลดการเกินดุลการค้าของไทยต่อสหรัฐลงให้ได้ถึง70% ภายในระยะเวลา 5 ปี คาดว่าจะสามารถสร้างความสมดุลทางการค้าได้ภายใน 7-8 ปี ซึ่งเร็วกว่าแผนเดิมที่เคยเสนอไว้ว่าจะลดดุลการค้าภายใน 10 ปีชวิสา ประทุมมา รายงาน